สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันขุนช้างมาเนินครับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เราพามาดู พระนะครับที่ ลูกพี่ได้ปิดมานะครับปิดมาจากเพจมานะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับครับลูกพี่ครับเปิดดูครับ เปิดดูครับอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
เอาองค์นี้ครับมาดูกันครับ
นี่เป็นกันชงครับ
โอ้โหกันชงเนื้อเงินครับ
ยาดำ
โอ้ยาดำอย่างสวยครับ
สวย
โอ้โหผิวกระจกเลยนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ช่วยเขาปิดมาครับ
เอ้ยนี่ช่วยเขาปิดมานะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่ารุ่นไหนเหมือนกัน
นี่นะครับเป็นกันชงครับวัดจุฬามณีนะครับเนื้อเงินนะครับลงยาดำ ผิวกระจกเลยนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับองค์แรกองค์แรก
องค์ที่สองครับ สายเราครับพระบ้านเราครับ
โอ้โหอันที่สองครับพระสายเพชรนะครับ
สมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ้ง
สมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นครับ
วัดตันกง
วัดตาลกงโอ้โหอย่างนี้
เนื้อ
เรียก
มวลสารธรรมดา
อ๋อ
แต่สภาพสวยแชมป์ครับ
สวยแชมป์เลยมีกี่องค์ครับวันนี้
สาม
มีสามองค์ นี่นะครับโอ้สวยสวยงามทั้งสองนะครับ องค์นี้นี่โอ้ชัดเจนเลยนะครับสมเด็จเหม็นนะครับ
ใครมีส่งมาได้เลยนะครับ
ใครมีทักคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลักษณะแบบนี้ครับรับเช่าอยู่นะครับรับเช่าอยู่ นี่นะครับองค์ที่สามครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
ลงไปครับทีเด็ดครับ
โอ้เสื้อเกาะเมืองเพชรครับองค์ต่อไปเป็นเสื้อเกาะเมืองเพชร นี่ครับเหรียญทหารครับเหรียญทหาร
สวยแชมป์
โอ้โหครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับรุ่นแม่ทัพนะครับ
ดาวใหญ่นิยมสุดในรุ่นมีดาว
รุ่นแม่ทัพดาวใหญ่นะครับเขาดูกันยังไงครับดาวใหญ่ดาวเล็กครับ
นี่ครับข้างหลัง ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ต้องจะมีดาว3ดวงครับ
โอ้นี่ครับมันจะเป็นดาวตรงนี้ครับดาวตรงนี้ให้ดูชัดๆก่อนนะครับดูชัดๆก่อนมุมแสงก่อน เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นดาวตรงข้างหลังเลขหนึ่งนะครับข้างล่างเลขหนึ่งจะเป็นดาวอยู่นะครับ เป็นดาวอยู่นี่ประมาณนี้ครับ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าดาวใหญ่นะครับดาวใหญ่แม่ทัพดาวใหญ่
ที่มีอันลงยาแดง
นี่ครับลักษณะนี้นะครับ
เนื้อทองแดง
เผื่อพี่ๆเจอที่บ้านก็ อาจจะ พบเห็นนะครับมีราคานะครับมีราคานะครับลักษณะนี้นะครับโอ้สวยกิ๊บเลยครับสามองค์องค์นี้นะครับ ให้ชมแค่นี้นะครับขุนช้างพาส่องนะครับขุนช้างพาส่อง เดี๋ยวให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้พระนี่สวยทั้งหมดเลยครับสวยกิ๊บเลยครับเนี่ยทองคำโอ้พี่เขาปิดมานะครับให้ชมแค่นี้นะครับ
หรือใครสนใจจะ
ใครหรือใครสนใจจะปิดก็
บูชาก็ทักมาได้นะครับ
บูชาทักมาได้นะครับราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับพี่ๆอาจจะ
จับต้องได้อยู่
จับต้องได้อยู่เดี๋ยวไปไกลนี่จับต้องไม่ได้แล้วนะครับสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ให้ชมแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กันไปด้วยนะครับขอบคุณครับ